นี่นะคะ
ใส่กรง
น้องเขาได้นำอาหาร
โอ้ ไม่ดิ้นเนาะหมาผม
มาให้เด็กๆนะคะ
ไม่ใช่เขาอ่ะ
มาทำบุญให้เด็กๆด้วยนะคะนี่นะคะ
นี่
ถือเดี๋ยวพี่วาง
ก็ขออนุโมทนาบุญด้วยนะคะนี่
ไหวไหม
ประมาณเดือนนิดๆยังไม่สองครับใกล้แล้วอันนี้พาไปทำวัคซีนก็คือเดี๋ยวต้อง
ยังไม่สองใกล้แล้วล่ะค่ะ
อันนี้
เอาไปไว้ที่บ้านก่อนประมาณสักอาทิตย์หนึ่ง
พักก่อนนะคะ
ดูว่าเขาน้องอื้อเป็นยังไงดูพวกลักษณะเขาครับแล้วก็ค่อยพาไปหาหมอเพราะว่าผมเคยพากลับไปบ้านแล้วพาไปหาหมอหมอเขาบอกไม่รับทำวัคซีนเพราะว่าต้องดูพฤติกรรมต้องดูอื้อต้องดูอะไรเขาก่อน
แล้วหนูมีฟอร์มอยู่ตัวหนึ่งก็เลยว่าจะต้องแยกน่าจะต้องแยกกันเลย
แยก
แยกก่อนดีกว่า
ก่อนครับแยกก่อนดี
เอาไปตรวจก่อนได้ไหม
แยกก่อน
หรือว่า
ไปตรวจเบื้องต้นก่อน
ตรวจโรคก่อนนะครับถ้าตรวจโรค
เอาไปตรวจได้แต่ผมไม่แน่ใจหมอเขาจะรับไหมลองดูครับเพราะบางคลินิกก็รับบางคลินิกก็ไม่รับ
ได้ได้ อ่า
อย่างคลินิกสวนเสือพี่เข้าตรงไหน
ยังไม่มีแนะนำเลยพี่มีแนะนำไหม